สวัสดีนักเรียนนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดวันนี้นะคะ คือ ให้นักเรียนนะคะคัดลายมือเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างชื่อของคุณครูนะคะ ในสมุดของหนูจะเป็นเส้นบรรทัดใช่ไหมคะ เป็นเส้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 น ให้หนูเขียน ชื่อตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวพิมพ์เล็ก เหมือนกันค่ะ นามสกุลเหมือนกัน ตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ก็คือตัวพิมพ์เล็กจะเป็นครึ่งบรรทัดนะคะ ชื่อของคนนะคะ เป็นชื่อเฉพาะดังนั้นต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคนะคะ ทั้งชื่อและนามสกุล ชื่อเฉพาะมีความหมายว่า คือเนี่ยชื่อนี้ Chana ทิพย์ ชื่อของครูใช่ไหมคะ ชื่อนี้มีแค่ครูคนเดียวที่ชื่อนี้และหน้าตาแบบนี้นะคะ Chana ทิพย์อาจจะเป็นชื่อของใครหลายๆคน ชื่อเหมือนใครหลายๆคน แต่ Chana ทิพย์ที่หน้าตาแบบนี้ เป็นคนคนนี้มีแค่คนเดียว ดังนั้นเราจึงเรียกว่าชื่อเฉพาะ คือมีสิ่งเดียวมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ให้หนูคัดลายมือ เขียนชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งบางคนเขียนไม่ได้ นักเรียนมีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ นักเรียนดูตามบัตรประชาชนของนักเรียนได้เลยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษในบัตรประชาชนนะคะ นี่นะคะ คัดมาให้เต็มหน้ากระดาษ ทำลงในสมุดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ